หนูมาอยู่นี่เหรอลูกอูถึงว่ายายเอาอะไรมาให้โอ้หมาน้อย ยายเอาอาหารมาให้อู้ดูมันสั่นตอนนี้คุณยายหาบ้านให้น้องได้แล้วนะแล้วก็คุณยายกำลังเตรียมอาหารให้น้องอยู่นะครับ ไม่ต้องนอนหนาวแล้วนะคืนนี้ลูกนะ ไม่ต้องนอนหนาวแล้วถ้าอาหารยายเบิดอะยายบอกเลยเด้ออาหารหมาอยู่เฮียนหลายแห้ง
โอ้ยหักหมาหักแมวเขาหยังนี่อยู่น่ะ
ทุกคนครับตอนนี้เราหาบ้านให้น้องหมาที่เดินตามข้าวเหนียวเมื่อวานได้แล้วนะครับคลิปของเมื่อวานนี้นะจะมีน้องหมาตัวเล็กๆหนึ่งตัวนะครับที่เดินตามไอ้เจ้าข้าวเหนียวอยู่อ่ะตอนนี้คุณยายหาบ้านให้น้องได้แล้วนะแล้วก็คุณยายกำลังเตรียมอาหารให้น้องอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าน้องได้บ้านที่ไหนน้องไม่ต้องเป็นหมากำพร้าแล้วบ้านใหม่น้องจะเป็นยังไงและใครรับน้องไปเลี้ยงนะครับผู้ใหญ่ใจดีมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะไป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 
A few moments later.
เตรียมอาหารเม็ดจะเอาไปให้น้องหมาตรงนี้มีอะไรบ้างแม่ มีนมอัดเม็ดเหรอ อ๋อ มีขนม มีขนม
มีอย่างนะยายยายยายเตรียมอย่างแน่ได้ขอฟังด้วยยายยายยายเตรียมมีอย่างแน่ ด็อกเตอร์คืออย่างวะ
อาหารหมา
ด็อกเตอร์นี่เป็นอีหยังที่จบสูงๆบ่
อันนั้นมันด็อกเตอร์ลูกอันนั้นมันด็อกเตอร์ไม่ใช่ด็อกเตอร์
เดี๋ยวยายจะไปให้เขา
ยายจะเอาให้เขา
ของสวยเด้
อันนี้ ไม่เคยกิน
ของสวยสิกินตอนนี้ยายแกสวยก็กิน
มาแล้วไม่กินแล้วนี่
บอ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 อย่ามาหาบักครับเอาไปใช้กับไป กินหมดแล้วไปใช้กับไปอย่าไปใช้กับไปไม่ต้องมาสนใจหรอกหมาอยู่เนี่ย
เนี่ยมากินเลย วันนี้ไม่ทำกับข้าวให้กิน
ถ้าเป็นประชดเด้เวลากูท่วงอาหารหมานี่ถ้าเป็นบ่ทับกับเก่าบ่ทับกับเก่ากูบอกแล้วผิดกับไผกับผิดกับผิดกับยายสิบ่มีข้าวกินหาเรื่องไผก็ได้แต่อย่าหาเรื่องยายมันสิบ่มีข้าวกินกูบอกแล้วกูสิจอยบักเขาเจ้า ยายสิไปเลี้ยงหมาตัวใหม่บ่พ่อยายสิเอาอาหารไปให้หมาตัวใหม่บ่พ่อหนูสิกลายเป็นหมาหัวเน่าแล้วบ่พ่อ ยาย ยายสิเอาอาหารไปให้หมาตัวใหม่อีหลีนะจะเล่าแล้วไปแล้วนะแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วนะพ่อแล้วไปแล้วไปห้ามยายนะ
ยายไปอีหลีแล้วนะ
ยายเจ้าอย่าไปให้มันเจ้าสิบ่หักสากละบ่ยาย
ไปเลยไปเลย
ยายเจ้าสิบ่หักสากละบ่
ยายจะเอาอาหารไปให้หมา รออยู่นี่ไม่ต้องออก
A few moments later.
ไหนหลังไหน หลังไหน หลังไหนจ๊ะ แม่เสียวไม่หลังไหน อุ้ยมาต้อนรับแล้วหลังนี้บ่แม่ไม่มันบ่ กัดกูเด้อกัดกูเด้อ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ชเวบ ไอ้หนู ไอ้หนูหัวเปียกหมดเลยไอ้หนูมาอยู่ตรงนี้เหรอลูก ไอ้หนูมาอยู่ตรงนี้เหรออุ้ยสั่นเลย หนูมาอยู่นี่เหรอลูกอุ้ยยายเก่งมาสิลากลับบ้านอยู่ หนูมาอยู่นี่เหรอลูกอูถึงว่ายายเอาอะไรมาให้โอ้หมาน้อย ยายเอาอาหารมาให้อู้ดูมันสั่น
ขอบคุณค่ะ
มาอยู่น้ำเบอร์เนี่ยค่ะแม่คุณนะลูกเด้อ
โอ้ยเอาแต่หมาหลงมาเลี้ยง
จากหมากำพร้า มีบ้านแล้ว อุ้ยน้องมีบ้านแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ
อีกเด้อ
ถ้าเบิร์ดบอกไอเด้อทาง inbox ไอไปเด้อที่ inbox ไอบ่บุนี่ <laughs> อุ้ยหนูมีบ้านแล้วลูกโอ
น้ำให้สาชม้พู่ให้พร้อมหมดแล้ว
มาอยู่กับคุณยายมาอยู่กับคุณยายมาอยู่กับคุณยาย
อาบน้ำแล้ว อยากอุ้มโอ้ยให้อุ้ม
แล้วตูนเนาะ
อุ้ยน่ารักน่ารักนะอุ้ยมันหนาวมันหนาวเอาอุ้ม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 
แน่อยากอุ้ม มันอาบน้ำแล้วลูก
อุ้มอุ้มอุ้ม
อาบน้ำให้หามัดละละบ้านได้มัด
คือน้องหลงมานะฮะถ้าทุกคนดูจาก EP ที่แล้วน้องวิ่งตุ๊กติ๊ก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 มาจากไหนก็ไม่รู้ น้องได้บ้านแล้วอุ้ยหนาวหนาวหนาวน้อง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 ได้บ้านแล้ว ตัวซานเล่ตั้งตั้ง
เอามาห่มมาห่มหน่อยอุ้ย
โอ้โหหนาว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 
มีเสือแมวอยู่ตัวน้อยๆจะเอามาห่มให้อยู่
หนาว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 เอาขึ้นตั้ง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 ขึ้นคุณยายขึ้นคุณยายน้องหนาวน้องหนาว
คุณยายเห็นเขาห้อง
น้องหนาวน้องหนาวน้องหนาว งุย
แต่มาได้บ้านใหม่แล้ว
หนาวหนาวหนาวน้องได้บ้านแล้ว ไม่ต้องนอนหนาวแล้วนะคืนนี้ลูกนะ ไม่ต้องนอนหนาวแล้ว
แบบมันโหดไง
อ๋อคุณยาย ขออ้อนหาบ้านเหรอลูกหนูมาหาบ้านเหรอลูกงุยหมากำพร้าได้บ้านแล้ว
เฮ้ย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 
น่ารักได้นี่น่ารักได้นี่ อ๋อมีพี่ด้วยอ๋อมีพี่ด้วยมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่ โอ้ฝากน้องหน่อยนะลูก ฝากน้องหน่อยนะลูกอันนี้ซื้อยังครับซื้อยังครับนั่นน่ะ
มันเขียวไม่จังเหลือ12 ปีเลยนั่นน่ะ
อ๋อมันแก่แล้ววะท่าน 12 ปี
แก่แล้วชื่ออะไรลูกฝากน้องหน่อยนะ
บีโอ้อันนั้นก็
ฝากน้องหน่อยนะฝากน้องฝากน้องหน่อยเด้อฝากน้องหน่อยเด้อ ฝากน้องหน่อยเด้อ
เอาไปได้น่ะ
ปิดแล้ว ดูสิมีหมัดบ่นี่ขึ้นหนาวโอ้น้องยังมีหมัดอยู่เลยอ่ะ
นี่อยู่หาบ้านได้เบิด
กำลังหา
ท่านในเบิร์ดกำลังหาอยู่
เออ
โอ้หนาวแล้วลูกหนาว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 น้องในบ้านแล้วนะฮะทุกคนคือจาก EP ที่แล้วที่ใครดูอยู่ที่น้องเป็นหมากำพร้าวิ่งดกเด็กดกเด็กตามข้าวเหนียวคุณยายก็หาบ้านให้ ยายแต่ว่าถ้าอาหารยายเบิร์ดอ่ะยายบอกเลยเด้ออาหารหมาอยู่เฮียนหลายแห้ง
จ้า
เทิงสปอนเซอร์เพิ่นให้มา ไอ้เต้าหมาน้อยแล้วก็พวกเจ้ามุงแชมพู
ไหนดูหน้าหน่อย
อุ้ยมันหนาวสั่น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 
เออ
สั่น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 
แชมพูกับมีเด้อเดี๋ยวเอามาให้
แชมพูกับมีเบิดยายมีหลายคันอีหยังเบิดยายบอกเลยครับ ดูสิไอ้เต้าแต่น้องยังมีหมัดอู้หมัดมีหมัดดูสิหมัด
มันสิโดดใจ
มันไม่
สิโดดใจมันสิโดดใจ
มันก็เป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่ามันเป็นหมากำพร้า
หมามันบ่มี
มันบ่มีผู้ดูแลมันเนาะ
ไปไปลูกไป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 ฝากน้องหน่อยนะลูกนะ ฝากน้องหน่อยนะ ว้าว เอา บักอันนี้แม่ เป็นไห้ถ้ามึงน่ะ กูว่าให้มึงกินอาหารเม็ดน้องเด้
เอาไผได้นี่ เอามาลุ่มเขาตายหมดเหลือมันตัวเดียว12 ปี
อยู่นี่นะลูกนะโอ้หนาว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 ไปหาผ้าหาผ้าหาผ้าอ่ะยาย
หนาวแล้ว
ฝากให้ด้วยครับโอ้น่ารักได้บ้านแล้ว
จ้า
เย้มันหนาวดีใจ
อุ้ยเอ็นดู
มันหนาวแล้ว
โอ้ยหักหมาหักแมวเขาหยังนี่อยู่นี่
เอ็นดูอุ้ยเมียดูน้องมุดน้องมุดน้องมุด น้องมุดน้องมุด
หนาว
อ่อนจนได้
อ่อนคือ
อ่อนจนได้อยู่
บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเที่ยวหานะไปหาบักเขาเจ้าก็ได้แต่ว่ามึงน่าจะเป็นอาหารบักเขาเจ้าวะ ไปฝากคุณยายด้วย
ดูที่วิ่งเล่น
คุณยายบ้านใกล้ๆนะคะอุ้ยมีที่วิ่งเล่นเยอะเยอะเลยนะ คุณยายบ้านไม่ไกลขับรถมาประมาณนาทีเดียวเมื่อกี้มอไซค์น้อย ไปแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของวุ่นวายสตอรี่สำหรับวันนี้ไอ้ยายยายยายสวัสดีผมเนี่ย <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เนาะเอ็นดูไอ้เต้าเอ็นดู ไป บ๊ายบาย